สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครูจะ มาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่อง ระบบประสาท นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องระบบประสาทว่าระบบประสาทนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้ว ในส่วนประกอบต่างๆนะครับ มีความสำคัญยังไงนะครับ และ ทำหน้าที่อะไรบ้าง นะครับ เราและที่สำคัญคือเราจะ จะทำยังไง มีวิธีการดูแลรักษาระบบประสาทของเรายังไง ให้ อยู่กับเราไปได้นานๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะระบบต่างๆในร่างกายของคนเรานะครับ อ่ะนักเรียนดูตามไปเลยนะครับนี่ครับ ระบบต่างๆในร่างกายของคนเราทั้งหมดเลยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดกี่ระบบครับ อ่ามีด้วยกันทั้งหมดสิบระบบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ ระบบประสาทนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนกันในชั่วโมงนี้นะครับ อันที่สองคือระบบหายใจ นะครับ ตามไปด้วยระบบไหลเวียนโลหิต หรือว่าระบบไหลเวียนเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบย่อยอาหารนะครับ ระบบขับถ่าย นะครับ ระบบสืบพันธุ์ ระบบต่อมไร้ท่อนะครับแล้วก็ระบบกล้ามเนื้อ ระบบโครงล่างหรือว่าระบบกระดูกนะครับ และสุดท้ายก็คือระบบผิวหนังนะครับ ทีนี้ในสิบระบบนะครับก็คือ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนใน ระบบแรกก็คือระบบประสาทนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมีความสำคัญ แต่ในที่จริงแล้วคือทุกระบบในร่างกายเรามีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับ เอามาดูเลยนะครับ ระบบประสาท นะครับ นี่ครับนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือระบบประสาทนะครับ และระบบต่อมไร้ท่อก็คือแต่วันนี้เราจะเน้นในเรื่องระบบประสาทก่อนนะครับ ระบบประสาทนะครับ หรือว่า nervous system นะครับ อ่ามีความสำคัญอย่างไรนะเรามาดูกันนะครับ ให้นักเรียนทุกคนดูตามสไลด์ที่ครูกำลังสอนไปด้วยเลยนะครับ อ่า ครูจะอธิบายคร่าวๆให้พวกเราทุกคนเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับระบบประสาทนะครับเป็นระบบที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน นะครับ ควบคุม เน้นนะครับ ควบคุมการทำงาน การทำงานทุกอย่างในร่างกายนะครับ ควบคุมการทำงานทุกอย่างเลยเน้นว่าควบคุมทุกอย่างนะครับ ทุกระบบในร่างกายนะครับ ให้ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับ ควบคุมการทำงานของระบบกล้ามเนื้อ นะครับ เป็นศูนย์กลาง นะครับ ศูนย์กลางของความรู้สึกนึกคิด อารมณ์ทุกอย่างนะครับ สติปัญญาการเรียนรู้ความจำนะครับ แล้วก็ เอาง่ายๆคือทำให้เราสามารถปรับตัวเองเข้ากับสิ่งแวดล้อม รอบข้างได้ได้อย่างสมดุลนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องการเจริญเติบโตแล้วก็มีพัฒนาการ ในร่างกายของคนเราคือ ระบบประสาทก็เป็นระบบสำคัญที่ทำให้ ให้ ให้คนเราทุกคนมีพัฒนาการ ที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นพัฒนาการของร่างกายที่มัน ที่ให้มันเกิดพัฒนาการในในทางธรรมชาตินะครับคือเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะดูต่อไปครับ อ่านี่อันนี้คือ อ่าส่วนประกอบของระบบประสาทนะครับ ระบบประสาทนะครับแบ่งออกเป็นนี่เลยตามสไลด์นะครับให้เรียนดูตามอันแรกเลยนะครับ แบ่งออกเป็นสามอย่าง นะครับสามส่วนด้วยกันเลยนะครับส่วนแรกก็คือ ระบบประสาทส่วนกลางนะครับระบบประสาทส่วนกลาง อันต่อมาคือระบบประสาทส่วนปลายนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ ในระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตามนี้เลยนะครับสมองอันนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเป็นเป็นส่วนประกอบหลักๆที่ค่อนข้างจะ มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในในบรรดาระบบประสาททั้งหมดนะครับ แล้วก็เนี่ยก็คือสมองก็คือ เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นเป็นระบบประสาทส่วนกลางนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไขสันหลังนะครับอันที่สองเป็นระบบประสาทส่วนปลายระบบประสาทส่วนปลายก็คือ ระบบประสาทที่ ที่อยู่บริเวณ เอาง่ายคือในฝ่ามือเรานะครับก็ระบบประสาทที่ อ่าที่ที่สามารถรับความรู้สึกได้ดีก็คือปลายนิ้วนะครับบริเวณปลายนิ้วทั้งหลายนะครับปลายนิ้วเรานะครับ ก็ระบบประสาทส่วนปลายก็จะประกอบไปด้วยเส้น ประสาทสมองนะครับ ก็ ต่อมาก็เป็นเส้นประสาทไขสันหลังนะครับแล้วก็อันที่สามเป็นระบบประสาทอัตโนมัติ นะครับ คำว่า อัตโนมัติก็คือ ระบบประสาทที่ทำงาน ทำงานเองครับ ทำงานคำว่าอัตโนมัติก็คือเกิดขึ้นเอง นะครับ เรา ไม่สามารถ ควบคุมการทำงานของระบบประสาท ชนิดนี้ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารู้ลึกอีกทีแล้วกันนะครับว่าระบบประสาท อัตโนมัติมันทำงานยังไง ก็ระบบประสาทอัตโนมัติก็จะประกอบไปด้วยซิมพาเทติก นะครับแล้วก็พาราซิมพาเทติก ซิมพาเทติกคืออะไรพาราซิมพาเทติกคืออะไร เดี๋ยวจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปครับนี่ระบบประสาทส่วนกลางให้เรียนดู นะครับครูก็จะใช้ background ด้านหลังเป็นรูปของอะไรครับ ของ สมองนะครับก็คือระบบประสาทส่วนกลาง ที่ค่อนข้างจะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ สมองนะครับ เป็น อวัยวะที่มีขนาดใหญ่กว่าส่วนอื่น นะครับอยู่ใน อยู่ในแล้วครับกะโหลกศีรษะนะครับซึ่งสมองก็จะแบ่งออกเป็นอีกสามส่วน สามส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ ที่ครูเน้นตัวสีแดงตรงนี้นะครับว่ากะโหลกศีรษะนะครับก็ครูจะเน้นย้ำให้เราเข้าใจว่า กะโหลกศีรษะค่อนข้างจะมีความสำคัญกับเราทุกคนนะครับ เราเปรียบเสมือน ให้เราเปรียบสมองตัวเองนะครับเนี่ยให้เธอดูภาพ background ของครูด้านหลังนะครับว่า เปรียบสมอง สมองชิ้นนี้เป็น เป็นเต้าหู้แล้วกันนะฮะเต้าหู้ไข่เต้าหู้อะไรก็ได้ที่เรา เอาไปทำต้มจืดต้มอะไรนะครับครูจะอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆนะครับ เราเอาไปใส่ไว้ในกล่องกล่องข้าว ที่เราห่อข้าวกินทุกวันก็ได้นะครับเป็นกล่องพลาสติกกล่องอะไรก็ได้นะครับ ถ้า กล่องข้าวหรือกล่องพลาสติกตกลงพื้นนะครับมันก็จะทำให้ ทำให้อะไรครับ เต้าหู้ที่เรา ใส่ไว้ด้านในเป็นยังไงครับ เกิดการกระทบกระเทือน บางทีก็เละไปเลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับกะโหลกศีรษะของเราตรงนี้ก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับ กล่องข้าวหรือว่ากล่องพลาสติกที่ที่เราเอาเต้าหู้ไปใส่ไว้นะครับก็คือจะอธิบายให้พวกเราฟัง ง่ายๆคร่าวๆนะครับ อ่ะเรามาดูต่อนะครับเรื่องสมองนะครับ สมองแบ่งแบ่งออกเป็นโทษทีครับสมองแบ่งออกเป็นสามส่วนอีกนะครับคือสมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง และสมองส่วนท้ายนะครับในแต่ละส่วนก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับเรามาดูสมองส่วนหน้าประกอบไปด้วยเซรีบัม ทาลามัส แล้วก็ไฮโปทาลามัส สมองส่วนท้ายนะครับเธอดูตามสไลด์ไปเลยนะครับ ประกอบไปด้วยพรพรคืออะไร ชื่อเหมือนครีมทาหน้าเลยนะครับ อันต่อไปเป็น medulla oblongata คืออะไร cerebellum คืออะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรู้กัน ในสไลด์ต่อไปนะครับอ่ะมาดูต่อครับ นี่นะครับอันนี้เป็น เป็นความรู้นะครับเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือที่ครูแจกพวกเราไปทุกคนเลยนะครับ นะครับ ที่ครูยกตัวนี้มาทั้งชุดเลยก็คืออยากให้เรา ถ้าเกิดมีหนังสือก็เปิดหนังสือตามไปได้เลยนะครับมันจะเข้าใจง่ายกว่าเดิมนะครับ นี่ครับส่วนประกอบของส่วนประกอบและหน้าที่ของสมองนี่เราหลายคนอยากรู้ว่า นะครับ สมองมีส่วนประกอบอะไรบ้างแล้วก็ทำหน้าที่อะไรนะครับ นี่ครับสมองส่วนหน้า ดูนะครับสมองส่วนหน้าที่ที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะในสไลด์นี่ครับ สมองแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เราก็มาดูกันว่าสมองส่วนหน้า ทำหน้าที่อะไร ดูนะครับ ก็ในส่วนประกอบของสมองส่วนหน้านะครับอันแรกเลยคือซีริซีริบัมนะครับ ซีริบัมนะครับเธอมาดูว่าเรามาดูว่าว่าทำหน้าที่ อะไรนะครับ ซีริบัมทำหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลนะครับตั้งใจนะครับเก็บข้อมูลการใช้ความคิดความจำเชาวปัญญา เป็นศูนย์กลางนะครับย้ำว่าเป็นศูนย์กลางควบคุมการรับสัมผัสต่างๆนะครับ การรับรู้ภาษาการมองเห็นการได้ยินการรับรสการดมกลิ่น นะครับนี่คือหน้าที่สำคัญ นะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อเรานะครับ ต่อมาเป็นทาลามัส ทาลามัสทำหน้าที่เป็นศูนย์รวม นะครับศูนย์รวมนะครับ ของกระแสประสาทที่ผ่านเข้าออกและส่งต่อกระแสประสาทไปยังสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับ กระแสประสาทนั้นๆนะครับรับรู้และ ตอบสนองความรู้สึกความเจ็บปวดทุกอย่าง ยกตัวอย่างเช่น เรา เราโดน เราเดินเหยียบตะปูก็ได้นะครับให้นักเรียนคิดภาพตามนะครับเราเดินเหยียบตะปู นะครับ ตะปูทิ่มไปที่เท้าเรานะครับ ระบบประสาท ก็ เส้นประสาทจะรับก่อนจะรับว่าเรากำลังจะเราโดนตะปูทิ่มนะแล้วก็ส่งไปยัง ส่งไปยังส่งไปยังไหนครับยกส่งไปที่ไหน ส่งไปที่สมอง นะครับส่งไปที่สมอง สมองก็สั่งการว่าอ่าตอนนี้เรากำลังมีอันตรายนะครับมีภัย ก็สั่งการไปที่กล้ามเนื้อให้เรา ให้เราทำไมครับแสดงอาการว่าเราควรจะ ยกเท้าออกหรือว่า ออกจากอันตรายนั้นๆนะครับ แล้วก็ทำให้เรารับรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังโดนที่เราโดนตะปูทิ่มอยู่เนี่ย มันมันเกิดความรู้สึกเจ็บปวดนะครับซึ่งเป็นความรู้สึกที่ ที่เราไม่ต้องการนะครับ คือในสมองแล้วก็ระบบประสาทนะครับจะทำงานเร็วมากเร็วมากเลยนะครับย้ำว่าเร็วมากๆนะครับ อ่ะเรามาดูต่อไป ไฮโพทาลามัสคืออะไรนะครับไฮโพทาลามัสทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนประสาทนะครับสร้างฮอร์โมนนะครับ ไฮโพนี่คือสร้างฮอร์โมนนะครับเพื่อควบคุมการผลิตฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะครับเป็นศูนย์ควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดอุณหภูมิร่างกายนะครับอัตราการเต้นของหัวใจ นะครับความดันเลือดความดันโลหิตนะครับ วงจรการหลับและการตื่นการหิวการยิ้มควบคุมอารมณ์นะครับแล้วก็ความรู้สึกต่างๆเช่นการดีใจตื่นเต้นเสียใจเศร้าใจ รวมถึง รวมถึงความรู้สึก ทางเพศด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้เสร็จแล้วอันนี้คร่าวๆนะครับให้เรารู้ว่าหน้าที่ของสมอง ส่วนหน้าในแต่ละในแต่ละส่วนของสมองส่วนหน้านะครับสามอย่างเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง นะครับ ต่อมานะครับ ให้มาดู สมองส่วน ส่วนท้ายให้ดูส่วนท้ายก่อนเดี๋ยวครูจะอธิบายสมองส่วนกลางให้ฟังนะครับ สมองส่วนท้ายนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับซีเล cerebellum คืออะไร นะครับทำหน้าที่อะไรก็มาดูกันว่า cerebellum ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ นะครับให้ทำงานประสานกันนะครับควบคุมการทรงตัวของร่างกาย นะครับ จำด้วยนะครับอันนี้นะครับ cerebellum ควบคุมการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ควบคุมการทรงตัวของร่างกายให้เราสามารถเดิน เดินไปเดินมาแล้วก็ไม่ล้มไม่ไม่อะไรนะครับ ต่อมาพรนี่ไงที่ครูบอกเมื่อสักครู่นะครับ ทำไมพร ชื่อคล้ายๆ ครีมทาหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับพรทำหน้าที่ควบคุมการเคี้ยวอาหาร นะครับการหลั่งน้ำลายการเคลื่อนไหว นะครับของใบหน้านี่ไงครับ ทำไมถึงชื่อว่าพรนี่ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับใบหน้าเราทั้งหมดนะครับเมื่อกี้ครูบอกว่าการเคี้ยวก็อยู่บนใบหน้านะครับ น้ำลายการเคลื่อนไหวของใบหน้าเช่นการยิ้ม นะครับการยักคิ้ว แล้วก็เป็น ศูนย์ควบคุมการหายใจ นะครับ ต่อมาเป็น medulla oblongata นะครับทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ เช่น การเต้นของหัวใจ นี่ครับ ที่ครูบอกว่า ระบบประสาทอันนี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นระบบประสาทอัตโนมัติอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือคุณสมบัติพิเศษ ของ ของ medulla oblongata นะครับก็คือ จะอยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจ ย้ำเลยนะครับว่า อยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจนะครับเราไม่สามารถควบคุมหรือว่าสั่งให้หยุดทำงานได้เช่น การหายใจการหายใจได้บังคับได้แต่ว่าเราไม่สามารถให้หัวใจหยุดเต้นได้ มีใคร มีใครเคยให้หัวใจหยุดเต้นเฮ้ยวันนี้เต้นมาทั้งวันแล้วพักก่อนสักห้านาทีได้ไหมครับไม่ได้ ง่ายๆนะครับตายอย่างเดียวนะครับ อ่ะต่อมามาดูระบบประสาทส่วน ส่วนกลางนะครับ ส่วนกลางนะครับ ระบบประสาทส่วนกลางนะครับเป็นสถานีรับส่งประสาทระหว่างสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนท้าย นะครับ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของของตาเรานะครับของลูกตาเราทำให้ลูกตานะครับสามารถหมุนสามารถ ไปทางซ้ายทางขวาปิดตาเปิดตากระพริบตาได้นะครับ ก็คือเวลาที่มีแสงเข้ามาในตาเรามากเกินไปก็ ตัวนี้ก็จะระบบประสาทส่วนนี้ก็จะทำให้เรา เราหลีตานะครับหรือว่า ไม่คือบังคับไม่ให้แสงเข้าตาเรามากเกินไป นะครับอันนี้พอเข้าใจเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือส่วนของ ไขสันหลัง นะครับ ไขสันหลังนะครับเป็นส่วนที่ต่ออ่าให้นักเรียนทุกคนดูดูที่ภาพนะครับจากสมองต่อลงมานะครับดูตามตามที่เมาส์ลูกศรครูชี้เลยนะครับ สมองลงมาที่ไขสันหลังนะครับ เป็นส่วนที่ต่อมาจากก้านสมอง นะครับอยู่ภายในช่องกระดูกสันหลังนะครับทำหน้าที่ทอดกระแสประสาทระหว่างสมองและส่วนต่างๆของร่างกายนะครับรวมทั้งควบคุมปฏิกิริยาตอบสนอง นะครับต่อสิ่งกระตุ้นอย่างฉับพลัน เช่น การหลับตาเมื่อมีฝุ่นหรือว่าแมลงเข้าตาเรานะครับเราจะกระพริบตาทันทีนะครับตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูสมองส่วนปลาย นะครับซึ่งต่อจากอันเมื่อสักครู่นะครับ สมองส่วนปลายนะครับทำหน้าที่รับ อ่ะโทษทีนะครับ รับ และนำความรู้สึกเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางมาประกอบไปด้วยเส้นสมองแล้วก็เส้นประสาทไขสันหลังนะครับ อันนี้ก็เส้นประสาทสมองก็ ทำหน้าที่รับความรู้สึกเกี่ยวกับการได้กลิ่นมองเห็นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อันที่สองเป็นเส้นประสาทไขสันหลังก็ทำหน้าที่ถ่ายทอดกระแสประสาทไปยังอวัยวะต่างๆเช่นแขนขาเรา นะครับ เรามาดูระบบประสาทอัตโนมัติ นะครับ นี่ครับ ที่ครูบอกเมื่อสักครู่นะครับระบบประสาทอัตโนมัติ ควบคุมการทำงานของระบบประสาทที่อยู่นอกเหนือนะครับนอกเหนืออำนาจจิตใจที่ครูย้ำเมื่อสักครู่นะครับก็คือเราไม่สามารถบังคับ ให้หยุดทำงานได้นะครับ นี่ครับ อัตโนมัติก็มี ระบบประสาทซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติก ก็เอาคล้ายๆเอาง่ายๆนะครับคร่าวๆก็คือที่เราเข้าใจง่ายคือ ซิมพาเทติกเนี่ย ก็คือเป็นระบบประสาทที่มักจะกระตุ้นนะครับกระตุ้นการทำงานนะครับมากกว่าการยับยั้ง นะครับ เช่นหัวใจเต้นเร็ว นะครับชีพจร เต้นเร็วเมื่อ เมื่อเมื่อกลัวเมื่อบางทีเราเจอสิ่งที่ตกใจเราก็จะเวลาตื่นเต้นนะครับเราก็จะตกใจ นะครับระบบประสาทซิมพาเทติกก็จะกระตุ้นให้เรา มีการทำงานของหัวใจเต้นเร็วมากขึ้นนะครับส่วนอันเนี้ยนะครับระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเนี่ย เป็นระบบประสาทที่มักจะยับยั้งการทำงาน อันนี้กระตุ้นพาราไอ้โทษครับซิมพาเทติกกระตุ้นส่วนพาราซิมพาเทติกเนี่ย มักจะยับยั้งการทำงานมากกว่ากระตุ้นนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้ร่างกายของเราทำงานผิดปกตินะครับหรือว่าหัวใจเราเต้นเร็วมากเกินไป นะครับ อันนี้เข้าใจนะครับง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้อันสุดท้ายเลยนะครับเรามาดูวิธีการดูแลแล้วกันนะครับ ดูแลระบบประสาทให้มันอยู่กับเราไปนานๆนะครับ อันแรกเลยทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นะครับอันนี้ง่ายๆ นะครับอันที่สองพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยเนี่ยวันละแปดชั่วโมงนะครับอันนี้ครูสอนพวกเราไปไปพอสมควรแล้วนะครับเรื่องการนอนอันที่สามนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับอันที่สี่ไม่เสพสารเสพติดย้ำนะครับสารเสพติดทุกชนิดนะครับอย่าลองนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเพราะจะทำให้ระบบประสาทเราเสื่อมลงนะครับการทำงานลดน้อยลงอันที่ห้า แล้วก็ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุที่ส่งผลร้ายแรงต่อสมองเรานะครับ อันที่หก สังเกตความผิดปกติของสมองนะครับเช่นการปวดศีรษะกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรพวกนี้แล้วก็ถ้าเกิดเกิดปัญหาตรงนี้ก็ไปพบแพทย์นะครับ อ่า ก็วันนี้ครูก็ฝากไว้ เท่านี้นะครับแล้วพบกันในคาบต่อไป นะครับ สวัสดีครับ